บาปของดาวิด ตอนที่ 11 คำปรึกษาของอาหิโธเฟลแพ้ของฮูชัย และอาหิโธเฟลทูลอับซาโลมว่า ขอโปรดให้ข้าพระบาทเลือกทหาร 12,000 คน ข้าพระบาทจะยกไปไล่ตามดาวิดคืนวันนี้ ข้าพระบาทจะไปแทนพระองค์ เมื่อพระองค์ยังเหน็ดเหนื่อยและอ่อนกำลังทำให้พระองค์กลัวตัวสั่น ทหารทั้งปวงที่อยู่กับพระองค์ก็จะหนีไป ข้าพระบาทจะฆ่าฟันกษัตริย์เท่านั้น และจะนำทหารทั้งปวงกลับมาเข้าฝ่ายฝ่าพระบาท เมื่อคนทั้งหมดกลับมา นอกจากชายคนนั้นที่ฝ่าพระบาทแสวงหา ประชาชนทั้งปวงก็จะสงบสุข คำทูลนี้เป็นที่พอพระทัยอับซาโลม และบรรดาผู้ใหญ่แห่งอิสราเอลก็พอใจด้วย อับซาโลมตรัสว่าจงเรียกฮูชัยคนอาราคีเข้ามา และให้เราฟังจากเขาด้วย เมื่อฮูชัยเข้ามาเฝ้าอับซาโลมแล้ว อับซาโลมจึงตรัสถามเขาว่า อาหิโธเฟลว่าอย่างนี้แล้ว เราควรจะทำตามคำแนะนำของเขาหรือไม่ ถ้าไม่ ท่านจงพูดมา ฮูชัยจึงทูลอับซาโลมว่าคำปรึกษาซึ่งอาหิโธเฟลแนะนำในครั้งนี้ไม่ดี ฮูชัยทูลต่อไปว่าฝ่าพระบาทเองทรงทราบแล้วว่า เสด็จพ่อและพวกที่อยู่ด้วยเป็นเหล่านักรบ และจิตใจของพวกเขากำลังโกรธเหมือนหมีที่ลูกถูกลักเอาไปในทุ่ง นอกจากนั้นเสด็จพ่อของฝ่าพระบาททรงชำนาญศึก พระองค์จะไม่ทรงพักอยู่กับพวกทหาร ดูเถิดถึงขณะนี้พระองค์ก็ทรงซ่อนอยู่ในบ่อแห่งหนึ่งหรือในอีกที่หนึ่ง และเมื่อมีคนล้มตายในการสู้รบครั้งแรก ใครที่ทราบเรื่องก็จะกล่าวว่า พวกทหารที่ติดตามอับซาโลมถูกฆ่าฟัน แม้คนที่เข้มแข็ง ที่จิตใจเหมือนอย่างใจสิงก็จะสลายไปแน่ เพราะอิสราเอลทั้งสิ้นทราบว่า เสด็จพ่อของฝ่าพระบาทเป็นนักรบ และพวกที่อยู่ด้วยก็เป็นทหารที่แข็งกล้า แต่คำปรึกษาของข้าพระบาทมีว่า ขอฝ่าพระบาททรงรวบรวมอิสราเอลทั้งหมดอย่างจริงจังสำหรับพระองค์ ตั้งแต่แดนถึงเบเอเชบา ให้มากมายดั่งทรายที่ทะเล และฝ่าพระบาทก็เสด็จไปรบ พวกเราจะเข้ารบกับเขาณที่ที่พวกเราพบเขา และพวกเราจะเข้าโจมตีเหมือนน้ำค้างตกเหนือพื้นดิน และจะไม่มีใครสักคนแม้ตัวเขาหรือคนทั้งหมดที่อยู่กับเขาเหลืออยู่เลย ถ้าเขาถอยไปรวมกันในเมือง คนอิสราเอลทั้งสิ้นก็จะเอาเชือกมาลากเมืองนั้นลงไปที่ลุ่มแม่น้ำ จนกระทั่งไม่มีใครหาก้อนกรวดสักก้อนหนึ่งเจอที่นั่น อับซาโลมและคนอิสราเอลทั้งปวงว่าคำปรึกษาของฮูชัยคนอาราคีดีกว่าคำปรึกษาของอาหิโธเฟล เพราะพระยาเวห์ทรงกำหนดให้คำปรึกษาอันดีของอาหิโธเฟลพ่ายแพ้ เพื่อพระยาเวห์จะทรงนำเหตุร้ายมายังอับซาโลม เมื่ออาหิโธเฟลเห็นว่าไม่มีใครทำตามคำปรึกษาของท่าน ก็ผูกอาลาขึ้นขี่กลับไปบ้านในเมืองของท่าน เมื่อสั่งเสียเรื่องครอบครัวของท่านเสร็จแล้วก็ผูกคอตาย เขาจึงเอาศพฝังไว้ที่อุโมงค์บิดาของท่าน ดาวิดเสด็จมายังเมืองมาฮานาอิม ส่วนอับซาโลมเองกับคนอิสราเอลทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์ก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดน ฝ่ายคนอิสราเอลและอับซาโลมตั้งค่ายอยู่ในแผ่นดินกิเลอาด เมื่อดาวิดเสด็จมาถึงมาหานาอิม โชบิบุตรนาหาดชาวเมืองรับบาแห่งคนอัมโมน และมาคีบุตรอมีเอลชาวโลเดบา และบานซิเลชาวกิเลอาดจากเมืองโรเกลิม ได้ขนที่นอน อ่างน้ำและเครื่องภาชนะดิน ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ และแป้ง ข้าวคั่ว ถั่ว ถั่วแดง และเมล็ดถั่ว น้ำผึ้ง เนย แกะ และเนยแข็งที่ได้มาจากฝูงสัตว์ ถวายแด่ดาวิด และให้พวกทหารที่อยู่กับพระองค์รับประทาน เพราะพวกเขาพูดว่า พวกทหารหิวและอ่อนเพลีย และกระหายอยู่ในถิ่นทุรกันดาร